สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสวัสดีเราอยู่กันในเกม VALORANT นะครับ VALORANT ใช่ VALORANT นะครับผม เอ่อผมไม่ไม่คิดเลยนะว่าผมจะมาอัดเกมนี้นะครับ คือปกติผมจะ เอ่อเอาไปเล่นเฉยๆนี่แหละนะครับ แล้วเนี่ยคือแบบ นึกไงผมถึงมาอัดเนี่ย <laughs> ผมผมไม่รู้เหมือนกันนะ คืออยู่ดีๆมันก็คิดว่าเออเฮ้ยลองอัด VALORANT ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ แน่นอนครับสำหรับวันนี้เรา ผมว่านะเราเราไม่เล่น rank ดีกว่านะครับเนี่ยอันนี้ rank นะครับอยู่ โออยู่ Iron หนึ่งเองโคตรกากเลย <laughs> ก็สลับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดบันเทิงนะครับผมก็โหมดบันเทิงก็จะมีแบบ อ่าตัวนี้นะใช่ไหมใช่สองสองอันนั้นสองอันนี้นะครับนี่เอาเดี๋ยวผมจะเล่นนี้แล้วกันอันนี้มันจะเปลี่ยนนะว่า มันจะเปลี่ยนอาวุธให้เรานะครับเอ่อถ้าเวลาเราฆ่าได้อุ้ย
Match found.
เอาเจอเจอ match แล้ว เจอ match แล้ว เลน่าเลน่าผมยังไม่มีเลยเนี่ยยังไม่มีเลน่าเลย เออนี่ผมก็เพิ่งได้ไอ้ตัวใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
Warm up.
เจอเจ้าตัวใหม่ๆเนี่ย ตัวใหม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องไปไหนล่ะไม่มีใครมาเลย ฮัลโหล ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเจ็ดใจเย็น โหเรียบร้อยโดน อ้อโอ้ my god เฮ้ยโอเค มาเอาจริงเอาจริงรอบนี้เอาจริงมา โดนแน่
Fight.
ไม่รอดนี่ไฟ นี่อ้อ ไปเร็วไปเร็วนำไปเลยโซว่า ไปเลยไปเลย เราชนะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เอาตายเอาตายโดน นี่เฮ้ยเฮ้ยมีใครมาอีกไหม ไม่มีนะมีตรงนั้นเลย โอ้เออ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 ใจเย็นใจเย็นเออเฮ้ยเฮ้ยตาย โอ้ my god เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นนะ เฮ้ยใจเย็นโอ้มันยิงมามันยิงมามันยิงมาโอ้โหโอ้ my god เขาอัพปืนแล้ว ฮัลโหลอือได้ตัวหนึ่ง ไม่ดิได้สองเลยโอเคเฮ้ยใช้ Vandal เหรอ Vandal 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 มาแล้ว Vandal Vandal โอ้โอ้เขายิงเขายิงมาไหมเขายิงเข้ามาเขายิงเข้ามาอยู่ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมเฮ้ยเอ้ยยิงด้านหลังยิงมาด้านหลัง ตรงไหน อย่าอย่าอย่าตายเรียบร้อย เฮ้ยบีบีจูกดบีอุ้ยเกือบกดไม่ทัน อืม ผมได้อันนี้มาผมได้อันนี้มา ได้อะไรอะ Phantom ปืน Phantom ไม่มีใครมาเลย เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมา อ้าเรียบร้อย เอออุ้ยได้ระเบิด ระเบิดของ ของใครเนี่ยเดี๋ยว มันคือชื่อตัวอะไร ชื่อเรสนะใช่ไหม เอ้ยเรสนี่แหละได้ระเบิดของเรสมา โดนแน่ ใครใครเดินอยู่ตรงนี้ใครเดินใครเดินใครเดินได้ยินเสียงนะเฮ้ยมีคนเดินมาตรงนี้ ผมโยนระเบิดไปก่อนเลยโยนระเบิดไปก่อนเลย โอ้โยนโยนระเบิดโยนไปนี่ โยนระเบิดไปนี่ เป็นไรยิงอะไรนักหนายิงอะไรนักหนาอย่างเงี้ยต้องโดนระเบิดนี่ ปาไป ตายเรียบร้อย เฮ้ยตอนนั้นก็มีตอนนั้นก็มียิงบ้าอะไรอ่ะยิงบ้าอะไรอ่ะยิงโอ้โหยิงผมนี่แหละ my god นี่เราไปนี่ดีกว่านี่ นี่ ว่าไงว่าไง มีใครอยากลองดีไหมเฮ้ยปาระเบิดไปก่อนเลย ปาระเบิดโอ้โหโดน โดน มีใครอีกไหมเนี่ย ผมมีโอเปอเรเตอร์นะ อย่าเข้ามานะมีโอเปอเรเตอร์นะโอเปอเรเตอร์ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมีคนเอาไม่ใช่เพื่อนเรา เฮ้ยอ่าเออขึ้นไปให้หมดเลย เขามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยโหเต็มไปหมดเลย เออโอ้ยระเบิดอย่านะ เฮ้ยผมตายผมตายผมตาย โอ้โหมันโยนมันรัวๆเลย โอ้โหมันนี้เบิด เออ เดี๋ยวมีดมาจ้วงเลยเอาไหมเนี่ยเอามีดไปจ้วงมันเนี่ย เฮ้ยเอามีดลองเอามีดไปจ้วงมันแล้วมันมีแค่ระเบิด มันมีแค่ระเบิดผมเอามีดไปจ้วงมันน่าได้นี่นี่นี่มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอยู่ในนี้นี่แน่เอามีดจ้วงไปดิเออโอ้ได้ได้สไนมา ได้สไนมา ว่าไงว่าไงมีใครมาไหม ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีใคร โอ้โอ้ว่าไงว่าไง มีใครไหม ขบวนนี้มีใครไหมมันจะมีคนโยนระเบิดมาอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้เออ ใจ เอ้ยอุ้ยโอ้โห โอเคสวยงาม สวยงามยังไม่ถึงขั้นอัพอาวุธ ตอนนี้ผม ผมยังไม่ถึงสปริงเจอร์เลย เอ้ยโอ้โหมันรู้ตัว มันรู้ตัวโอ้ มันรู้ตัวมันรู้ตัวเดี๋ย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 ว เนี่ยเอาตาย ตายเรียบร้อย นี่ต้องเอามีดไปจ้วงแบบนี้เนี่ยเอามีดไปจ้วงอีกนี่เนี่ย เฮ้ยกด B สปริงนี่ได้สปริงเจอร์แล้ว เออเอาตาย เฮ้ยผมรู้สึกว่าเสียงมันดังไป ลดเสียงแป๊บเสียงมันดังมากเลยในในในหูฟังผมอะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปเสียงมันจะเป็นยังไงนะ โอ้ เวยเลย เออมายืนอะไรเนี่ยอ้าอ้าอ้าตาย มันจะเดินมาตรงตรงไหนสักที่หนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมไปผมจะใจ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียง เหมือนผมได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยนี่มีเสียงอยู่ โอเมนโอเมน โอเมนกำลังยิงอยู่ อยู่ใน site B นี่แหละใน site B ต้องมีคน เฮ้ย อัพก่อนเลยลูกซอง ลูกซองต้องเข้าไปใกล้เขาให้ได้ต้องเข้าไปใกล้เกาเลยก็เลยคือ เอ เออุ้ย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  เฮ้ยลูกซองยิงไกลไม่ได้ต้องเออ เฮ้ย <laughs> ลูกซองลูกซองยิงไกลไม่ได้นะเนี่ย เกมนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่พอยแบงค์นะพอยแบงค์จะยิงนี่มา มายิงเพื่อนเราทำไม บ้าหรือเปล่าโอเมน นายต้องไปเรียนการยิงปืนมาใหม่นะโอเมนนะว่าไงไปมีใครไหม มีใครมาเปล่า มีใครอยากโดนจ้วงด้วยมีดไหม เดี๋ยวมีดจ้วงอีกเอาไหม เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูวิ่งเข้าไปเอามีดจ้วงให้ ดีไหมไม่น่าจะดีตอนนี้เราได้ปืนใหม่แล้ว นี่แน่
Ah be abi.
นี่แน่โอ้โหโอ้โหเลือดเหลือสามสี่เฮ้ยตอนนี้มีฮิว ฮิวฮีนเฮ้ยแย่แล้วโอ้ my god เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้แหละนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันโผล่มาแล้ว โหอะไรอ่ะเอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเอ้ยตาย <laughs> อยู่ตรงนี้แหละมันมาตรงนี้แหละ มันจะขึ้นเชือกมาหรือเปล่าเนี่ย มันต้องขึ้นเชือกมาแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไงเป็นไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ อ่ะอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นฟินิกฟินิก เอาฟินิกตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะมาคืนผมมันจะมาคืนผมนีออนจะมาคืนคืนคืนผม เฮ้ยเฮ้ย map
Warm up.
เกิดอะไรขึ้นไหม ฮัลโหลโอ้โหเฮ้ยปืนนี่อีกแล้วอะโอ้โหเพื่อนกระโดดมันเลย เออเออเพื่อนกระโดดกระโดดแล้วก็ยิงนี่ กระโดดกด Q แล้วก็เอา เฮ้ยข้างหลังมีคน ตายผมไม่ตายผมรอด เรียบร้อยเออเฮือเฮ้ยขอเลือดขอเลือด เลือดอ้อยอ้อยขอเลือดก่อนดิ เว้ยเอ้ยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย มันมีคนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อ๋ออ๋อ มันมันยิงผมแน่มันยิงผมแน่ <laughs> ตายเรียบร้อย อะไรอะไรอะไรนี่นี่โอ้โหตายเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้กันเนี่ย โหมาปาร์ตี้กันเหรอ มาปาร์ตี้อะไรกันตรงนี้ โอ้
One down.
ไม่เข้าใจ เมื่อกี้เหมือนเขากำลังรวมปาร์ตี้กันนะ รวมตัวกัน เออ นี่แน่โผล่มาโผล่แขนมาก็ต้องโดนไปสิ ใครมาอีกไหมเนี่ย ไอ้โซว่าโซเออ เอ้ยหลัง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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อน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 โอ้โหอยู่ยิงกันรัวๆเลยโอ้โห โอ้ my god แล้วผมไปดูหลังนี่เลย มีใครมาไหม ฮัลโหลมีใครไหมเอ้ยเอ้ย ทำบ้าอะไรเนี่ยโซว่า เฮ้ย เอาหายหายไปแล้วจ้าโซว่าหายไปแล้วเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออบอกแล้วอย่ามาเล่นซ่อนหาไม่เอาไม่ชอบไปยังไงไปยังไงโอ้โยรุครับโอ้จังหวะนี้โยรุยิงยิงครับยิงครับจงวูโอ้โลโลลุโลลุเอ้าอะไรตายไปแล้วครับโอ้โหอันนี้ผมเป็นกรรมการนะครับโอ้ โอ้ยบ้าไอ้ปืนบ้าเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้มันอยู่หลังผมอะโอ้โห มันเล่นซ่อนหากับผมจริงๆด้วย เฮ้ยเอาเอามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่นั่นมันมันวิ่งหนีไปแล้วมันชิ่งหนีไปแล้ว มันชิ่งหนีไปแล้วตามไปเร็ว มันชิ่งหนีไปแล้วโอ้ตายเรียบร้อยโอ้ my god สุดยอดเลยเพื่อนเราคือทีมเราเราทีมเฮ้ยเราเรานำแล้วเรานำแล้ว อย่าตะอย่ามี นี่แน่ ในเมื่อเรานำแล้วเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มันมีตัวหนึ่งอยู่หลังผม แล้วก็มีฟินิกอีก เฮ้ยมาไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโซว่า เราไม่อยากเล่นซ่อนหาแล้วไม่เอา โซว่าอยู่นั่นโซว่าอยู่นั่นเอาโซว่าตายแล้วโอเคเฮ้ยคิวจอยคิวจอยคิวจอยอยู่ตรงนี้คิวจอยอยู่ตรงนี้ โอ้โหโอ้โห โซว่าอีกแล้วโอ้ยอ่ะเฮ้ย โอ้โห มันมามันมามันเรียกพวกมาเรียกพวกมาอย่างนี้ เฮ้ยเสียง คิวจอยอ่ะคิวจอยอ่ะอ่ะ ตาย เอื้อโอ้โหโดน Brimstone ไปเป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่าลองดี เฮ้ยเขาอัพไปไกลแล้ว หรือว่าเรา เฮ้ยเดี๋ยวอย่าให้อย่าอย่าให้เขานำอย่าให้เขานำ เฮ้ยไม่นะ ไม่เราแย่แล้วมันมีมีคนมามีคนมาตรงนั้น เพื่อนหลังเพื่อน เพื่อนหลัง เพื่อนหลังแล้วมีคนมา โซโซว่าโซว่านาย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 แพ้แล้วนายแพ้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาระเบิดมาทำไมกัน เฮ้ยอ่ะตายซะ ย่า ย่าเฮ้ยอย่านะ อย่าเข้ามา โดนระเบิดเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาโอ้โหโอ้ยเอ้าผมโดนอะไรเนี่ย ผมโดนอะไรไม่รู้แต่ผมโยนไปตรงนี้ก่อน นี่ นี่โยนไหมมีใครมาไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่นี่แน่ๆนั่นไงโซว่าเล่นซ่อนแอบอีกแล้วไม่เอา อย่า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  ตึงตึงตึงเอาไม่ใช่ไม่ใช่ศัตรูจะฮึบฮึบจะฮึบฮึบฮึบร่าฮึบร่าฮึบ อ่าฮึบ ว่ายังไง เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไกลมากเลยยิงไม่โดนยิงไม่ถึง เฮ้ยทีมมันยังไม่ได้คิวเราเลยตอนนี้ มันมันแพ้แล้วมันแพ้แล้ว ทีมมันแพ้แล้วทีมมันแพ้แล้ว ด่านสุดท้ายของศัตรูอะไรกัน โซว่าไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเรายังมีโอกาสชนะไหม เรายังมีโอกาสชนะไหมเนี่ย ตาย ฮ่าฮ่า โอ้โหชนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับพูดพูดปกติก็น่าจะได้นะ โอเคก็อืมโอเคผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมเกม VALORANT นะครับผมที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับเออ VALORANT นะครับเออผมเพิ่งเล่นเสร็จไปเมื่อกี้เลยนะครับใช่ก็ก็ใช่ไงเพิ่งเล่นเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ยชนะด้วยนะครับเออ เออนะครับก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นจริงจังอะไรมากนะครับก็แค่คิดเฉยๆนะเออแบบว่าเออคือแบบคิดแค่ลองมาอัดดูเฉยๆนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเออมันจะฮาไหมมันจะอะไรไหมก็ก็ไม่รู้นะครับคือถ้าเกิดไม่ฮาก็ น่าจะไม่อัดคลิปน่าจะไม่ทำมาเป็นคลิปแล้วนะครับเออแต่ถ้ามันฮาก็อาจจะทำต่อนะครับถ้าเกิดทุกคนชอบนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ